ก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้มาอีกแล้วหนึ่งเหรียญนะเหมาพระบ้านมาได้เลยนะครับ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะโอ้โห สวยๆราคาไม่แพงนะครับ ราคาท้ายคลิปเลยเดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปนะ ที่ระลึกนี่อายุครบ84 ปีเดี๋ยวซูมให้นิดนึง ปึ๊บ เอาไฟมาหน่อยนึงปึ๊บ ปึ๊บ แป๊บนึง เห็นแม่เอ่ย ที่ระลึก84 ปีวัดศรีอุทุมพรรุ่นสรงน้ำนะฮะ ปี2540นะ ปี2540โอ้โหเหรียญหนาด้วยสวยงามเลยมีโค้ดตรงสังกติบาทนะด้านล่างเป็นหงส์นะฮะหงส์ เป็นหงส์นะเป็นชื่อท่านแล้วก็ฉายาท่านนะครับ สวยงามเลย นี่ ราคาท้ายคลิปนะ ดูสวยงามเลยหลวงพ่อจ้อยนี่เก่งนะครับเป็นพระเก่งในนครสวรรค์เลยนะครับเบอร์หนึ่ง นะฮะ พี่ผมชอบเหรียญนี้ติดต่อยังไงเดี๋ยวก่อนหน้านั้นมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า เอ้ยน้องทิ้งเบอร์ให้เขาไปเลยเพราะว่าเผื่อเขากดลิงก์กดอะไรไม่เป็น ก็มันมีลิงก์อยู่แล้วนะครับพี่มันคือขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆนะครับพี่อุตส่าห์แจ้งมาบอกเผื่อใคร แต่ว่าทีนี้ว่าพระเราลงหลายชิ้นไงเฉพาะพระนี่ก็200กว่าองค์แล้วมัน คือเราไม่รู้ว่าองค์ไหนจะบอกราคาเขาไม่ถูกเนาะ ก็คือพี่แคปมาหรือว่าจำรหัสมาแล้วผมจะโทรแจ้งกลับไปแต่เบอร์โทรมีครับพี่ สมมุติผมดูนี้ใช่ไหมปัง ศรีอุทุมพร เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึง นี่สมมุติผมดูอันนี้นะครับ กล้องอาจจะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะ กดเพิ่มเติมครับ กดเพิ่มเติมนะครับกด ลิงก์สินค้า บ้างเข้าไป ก็จะเจอเว็บไซต์นะครับ นี่ก็จะบอกรหัสแล้วพี่แคปมาแคปส่งครับ ยืนยันตัวตนแล้ว มี ID Line นะครับนี่วิธีการสั่งซื้อเบอร์โทรในนี้ก็มีครับกดไปหน้าแรกนะครับ หน้าแรก นี่มีเบอร์โทรติดต่อนะครับนี่ 0825048123 แต่มันจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะว่า ผมไม่เห็นสินค้าว่ายังอยู่หรือไม่อยู่ต้องแจ้งว่าเอ้ยพี่รหัสเท่านู้นเท่านี้นะรหัสเท่านู้นเท่านี้ นี่อันนี้ลงเพิ่งลงนะครับ ต้องแจ้งรหัสด้วยนะครับนี่อันอย่างอันนี้ G121 ถ้าพี่ชอบนะราคาหลักร้อย หลักร้อยต้นๆนี่พร้อมส่งด้วยสั่งผ่าน Line แอดไลน์ ID พี่แคปนะถ้าชอบแล้วแคปหน้าจอมาสมมุติชอบนี้แคปปึ๊บส่งให้ผมดู กดคลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อนเลย เปิดไลน์ปึ๊บไม่ต้องกลัวลิงก์ไม่มีปลอมนะครับลิงก์แท้นี่ ร้านอันนี้ผมเพิ่มตัวเองไม่ได้นะ หรือไม่พี่สะดวก Facebook ก็Facebook หน่อย กด Facebook จะล่าช้ากว่านะครับ Facebook จะล่าช้ากว่าFacebook ก็จะเป็นนี้ นี่นะฮะ จะเป็นหน้านี้ Facebook จะล่าช้ากว่านะครับ แล้วก็ เบอร์โทร0ก็มีครับ 0825048123 นะครับนี่ เป็นยังไง กดคลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะ มันจะสะดวกง่ายครับพี่แคปหน้าจอมา นี่พี่ท่านหนึ่งขอบคุณพี่ นะครับ ส่งเบอร์มาเลยครับนี่มีพี่ท่านนี้ ปิดแล้วคือถ้าพี่ คอมเมนต์ที่ด้านล่าง คือถ้าพี่คอมเมนต์ที่ด้านล่างเนี่ยต้องนี่นะ ถ้าคอมเมนต์ที่ด้านล่าง Facebook อ่ะบางครั้งก็คือYouTube นะบางครั้งมันก็ขึ้นบางครั้งมันก็ไม่คือแจ้งเตือนมันจะไม่ขึ้นทุกโพสต์นะครับมันจะไม่ขึ้นทุกโพสต์นะพี่ๆนะมันจะไม่ขึ้นทุกโพสต์นะพี่ๆมันจะขึ้นสมมุติถ้ามีคอมเมนต์2อันเนี่ยมันจะขึ้นอันดึก1อันนะฮะ มันจะขึ้น1อันนะพี่ๆก็คือง่ายสุดก็คือทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นะฮะ TikTok ไม่ได้เล่นนะพี่ๆต้องขอบคุณพี่ๆมากนี่พี่ๆท่านนี้ก็บอกว่าอาจจะปิดนะจะปิดเดี๋ยวก็ขอบคุณพระคุณมากนะไม่ใช่องค์นี้นะอีกองค์หนึ่งนะ พี่ๆท่านไหนชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็มีอะไรติชมแนะนำได้ครับแนะนำได้ นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไม่เสียตังค์ครับฟรีหมายถึงว่ากดไลค์กดการกดเนี่ยพี่ก็จะได้เห็นสินค้าของผมเพิ่มขึ้นนะ เห็นสินค้าผมว่าเอ้ย ถูกใจไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันครับพี่นะต้องแต่ขอบพระคุณมากทุกท่านที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าเล็กๆนะขอบคุณมากครับไปก่อนครับ